แซ่บ พลาซ่า
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่
ค่ะ
ับ
ะ
พวกเราแซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
แซ่บพาซ่า สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้ยหอบเต้นแรงไปหน่อยวันนี้
อ้าวเหรอฮะพร้อมฟังแคปชั่นผมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
ฟังค่ะ
เอาเลยนะครับผมแก๊สเป็นของวัตถุไวไฟแต่หัวใจผมเป็นของคุณ
โอ
ขอบคุณครั้บทีมงานครับเป็นกำลังใจทุกวันจริงๆนะ
ค่ะ
ฟังทุกวันก็ยังขนลุกทุกวันเนาะ
ถูกต้องอ้าวอ๋อมันอ๋อดีใช่ไหมฮะ
ดีดีก็ดี
อ๋อดีก็ดีค่ะ
ส่วนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าคิดถึงบุชนะคะบุชมาแน่นอนแล้ววันนี้เขาจะมาทำเมนูพิซซ่าขนมปังกระเทียม
โอ้
บอกเลยว่าดูแล้วง่ายคุณผู้ชมทำตามได้แน่นอนค่
ค่
ต้องครับวัน
ะ
ะ
นี้พี่บุชมาฮะและของแจกเราก็มาแน่นอนครับนี่
นี่เลย
หม้อหุงข้าวลดน้ำตาลนะฮะและเครื่องปั่นน้ำผลไม้จากสมาร์ทโ
ค่ะ
สมาร์ทโฮมตรงนี้เลยนะคะโอ้โห
ฮม วันนี้เรามีพริตตี้ด้วยนะครับปกติเนี่ยพริตตี้จะขายรถแต่คุณ
โอ้
ขายหม้อหุงข้าวเหรอครับคุณแพม
นี่ไง รู้สึกว่าเป็นพริตตี้ที่สวยมากเลยนะไหนตอบที่สวยไหม
จริงจริง
สวยครับแต่น้อยกว่าหม้อหุงข้าวหน่อยเดียว
อุ้ยแรงมากนี่ต้องบอกว่าสวยมากแล้วนะวันนี้
เหรอฮะ
เดี๋ยวโชว์นิดนึงนะคะท่านผู้ชมคนไหนที่อยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้นะคะในหน้าจอทีวีเราจะแจกนะคะแบบนี้เลยทั้ง2 เครื่องส่วนในออนไลน์เนี่ยเราจะแจกทั้งหมด10รางวัลเลยค่ะเพราะฉะนั้นต้องไปติดตามชมพวกเรานะคะในแซ่บพาซ่าออนไลน์พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะใน
มา
Facebook ง่ายๆแบบนี้เลยแล้ววันนี้ช่วยกันแซ่บของเราร้านแรกร้านไหนคะ
ร้านนี้ครับ
นี้เลยค่ะ
นี่ขออนุญาตนะครับนี่ครับอยู่กับพี่แมวนะฮะร้านขนมเปี๊ยะหนูจุ๊บชวนชิมครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แมว พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
จัดเลยฮะให้คุณผู้ชมได้จับจองได้ซื้อกันเลยอ่ะ
ค่ะ โอเคค่ะของเรานะคะก็เป็นขนมเปี๊ยะนะคะก็จะมี2ไส้นะคะไส้ถั่วกวนกับไส้ไข่เค็มนะคะ ของเรานี่จะทำใหม่สดทุกวันตามออร์เดอร์ค่ะไม่มีค้างไม่มีสารนะคะ
ครับ
ก็จะอบควันเทียนไส้เราก็จะละมุนหอมหวาน
ขออนุญาตชิมเลยนะครับพี่แมวนะฮะเอาชิ้นที่
ชิมได้เลยค่ะ ค่ะ
ฉีกแล้วนี่แหละ
ค่ะ
นะครับไม่น่าจริงๆไม่น่าเลยนะฮะ
ค่ะลองได้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะฮะ
ได้
โอ้โห
หอมไหมคะ ลูกเดียวไม่พอนะคะ
ค่ะ
ลูกเดียวไม่พอนะคะ
จริงครับ
ลูกเดียวไม่พอ
ผมอุดหนุนแน่ครับพี่แมวครับแล้วสีรุ้งๆยังไง
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสี3สีนะคะทำเป็น Pastel สี Pastel นะคะบางทีลูกค้าเรียกร้องเพื่อมีสีสันอะไรนิดหนึ่งเงี้ยค่ะ
แล้วติดคอนิดนึงฮะ
ติดคอ
ราคามันยังไงครับพี่แมว
ค่ะก็ปกติเราจะขายกล่องละ35บาทนะคะก็จะเป็น3กล่อง100นะคะสำหรับรายการแซ่บพาซ่าส์นะคะเราก็จะทำโพรโมชันก็คือ สั่งครบ300เราก็จะฟรี1กล่อง
สั่งครบ300ฟรี1กล่อง
ค่ะใช่ค่ะ
มีช่องทางการติดต่อไหมครับพี่แมว
ก็คือโทรที่เบอร์084 088 9909 นะคะหรือ add LINE นะคะที่มี at นะคะก็ JUBILEE TRAVEL นะคะ
จูเบอรี่ร้าน
ค่ะ
จูเบอรี่ทราเวลเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่แมวมากๆ
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
ร้านต่อไปบ้างสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วยัง
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาขายอะไรคะเนี่ย
ค่ะแคทเบเกอรี่สวัสดีนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณแซ่บพาซ่านะคะที่ให้กำลังใจแม่ค้ามือใหม่นะคะอยู่ดีๆก็ตกงานนะคะก็เลยต้องมาขายมะยงชิดลอยแก้วนะคะแคทเบเกอรี่ของเราจริงๆแล้วเราไม่ได้มีเฉพาะมะยงชิดนะคะเราทำเค้กทำอะไรสารพัดเลยแต่ว่าตอนนี้เป็นฤดูกาลมะยงชิดนะคะก็เลยต้องยินดีต้อนรับสู่ฤดูกาลหวานฉ่ำนะคะมะยงชิดลอยแก้วของเรานะคะอยากให้ลองชิมว่าอร่อยแค่ไหนเมื่อสักครู่
ครับ
ทานขนมเปี๊ยะติดคอใช่ไหมคะ
ครับผม
ต้องลองอันนี้
ต้องลองอันนี้ค่ะ
โอ้ชื่นใจแน่นอน
จริงๆ ติดคอนี่เพราะความอร่อยนะฮะแต่ไหนดูซิฮะว่าเขาบอกว่ามะยมฝรั่งอุทานเนี่ยมันจะอร่อยเหมือนกันไหมนะฮะ
มะยงชิด
นี่เลยค่ะนี่เลยค่ะขอโทษนะคะ
ขายยังไงบ้างคะเนี่ย
มะยงชิดลอยแก้วปั่นนะคะใช้เครื่องปั่นของสมาร์ทโฮมนะคะ
กระปุกเท่าไหร่คะพี่
กระปุกละ55 บาทนะคะแล้วก็โปรโมชั่นนะคะสำหรับรายการแซ่บพาซ่านะคะซื้อ8กระปุกขึ้นไปนะคะส่งฟรีส่งแบบ frozen นะคะแช่เย็นทั่วไทยนะคะไม่ต้องห่วงว่าไปถึงท่านแล้วจะละลายนะคะของเราใช้วัตถุดิบอย่างดีนะคะแล้วก็อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
ครึ่งแก้วแล้วฮะอร่อยมากครับ
ดูหน้าตาพิธีกรฟินมากนะคะ
ครับผม
ของเรานะคะจะเป็นมะยงชิดเกรดพรีเมียมนะคะแล้วก็ลูกใหญ่ให้เยอะนะคะแบบนี้เลยนะคะ
จริงๆขายกระปุกเท่าไหร่นะคะ
กระปุกละ55 บาท
กระปุกละ55 บาทโอ้
55 บาทเองนะคะแล้วก็
บาทเองนะ
อยากให้ดูนะคะว่าแน่นๆจุกๆเลยนะคะ
ผมถามหน่อยสิฮะแล้วอย่างเงี้ยมะยมชิดมันมีเป็นตามฤดูเนี่ยอย่างนี้จะทำยังไงฮะถ้ามันเกิดเลยฤดูไปแล้ว
คือถ้าบอกเลยว่าพรีเมียมตรงนี้คือ1ปีมีครั้งเดียวเพราะฉะนั้นท่านจะต้องรีบทานนะคะเพราะว่าสักประมาณเดือนกลางเดือนพฤษภาหมด season ของเขาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากทานก็คือต้องทานเลยนะคะรีบเลยแล้วก็นะคะขอฝากเบอร์โทรนิดนึงนะคะ
ค่ะ
นะคะอยู่ที่ 0969564641 นะคะเพจ Facebook นะคะมะยงชิดลอยแก้วบ้านแคทเบเกอรี่นะคะ Line แอดก็คือ @catbakery ได้เลยนะคะ
ขอบ
ขอบพระคุณมากค่ะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
อิ่มแล้วขนมก็แล้วมะยงชิดก็แล้วมาด้านนี้บ้างค่ะอยู่กับคุณเล็กนะคะจากบ้านสวนธรรมตระกูลสวัสดี
ครับอันนี้คือปลูกมะยงชิดเหรอฮะหรืออะไรฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ต้นอะไรคะเนี่ย
ทานไม่ได้ค่ะ
ต้นอะไรคะคุณเล็ก
อันนี้กวักมรกตค่ะ
เอาเลยฮะงั้นพี่เล็กลุยเลยครับผม
ค่ะสวัสดีนะคะเล็กนะคะจากบ้านสวนธรรมตระกูลนะคะ ที่ร้านที่สวนเรานะคะมีต้นไม้มากมายหลากหลายชนิด
ค่ะ
ส่วนมากจะเน้นเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะก็จะมีลิ้นมังกร ว่านงาช้างสาวน้อยปะแป้งแล้วก็ชวนชมค่ะแต่นางเอกของเราที่นำในวันนี้นะคะก็คือกวักมรกต ซึ่งเป็นที่นิยมของตลาดในตอนนี้นะคะ
ที่บอกว่าเป็นต้นไม้ฟอกอากาศนี่เพราะว่าเขายังไงคะ
ก็คือว่า เขาเป็นพืชอิ่มน้ำค่ะสังเกตจากก้านเขานะคะเวลาเราปลูกเนี่ย เขาก็จะกักเก็บน้ำได้เป็นอย่างดีแล้วก็เขาจะทำให้มีความชุ่มชื้นถ้าปลูกภายในบ้านนะคะ
อ๋อปลูกในที่ร่มได้ด้วยใช่ไหมคะไม่จำเป็นต้องโดนแดดอะไรเยอะ
ใช่
สวย
ปลูกห้องนอนก็ดีค่ะ
เลี้ยงยากไหมคะ
เลี้ยงไม่ยากค่ะ สมมุติว่าถ้าเราอยากเลี้ยงใช่ไหมคะเราก็ลงทุนหน่อยค่ะซื้อไปเราก็นำใบเนี่ยค่ะไปตัดแล้วก็ปักชำ40 กว่าวันค่ะ
ไม่ต้องแบบว่าร้องเพลงให้มันฟัง
ไม่ต้อง
ไม่ขนาดนั้น
คุยกับเขาหน่อย
คุยกับเขาหน่อยด้วย
คุยกับเขาหน่อยก็จะอารมณ์ดี
ต้นไม้มีผลนะ
ใช่
ผมเคยได้ยินอยู่
ต้องรดน้ำบ่อยไหมคะเนี่ย
เราสังเกตถ้าเขาเริ่มเบาๆนะคะเราก็ลดพอเราลดเราก็จะลดให้เขาชุ่มเลย เขาจะได้ไปกินปุ๋ยกินอะไร แล้วก็ทิ้งไว้
ราคามันยังไงครับ
ราคาก็อย่างต้นข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เล็กสุดก็เริ่มต้นที่350
350 บาท
แล้วพอใหญ่ขึ้นก็แพงขึ้นอีก450 100แล้วก็490 500แล้วแต่
แล้วมีโปรโมชั่นสำหรับแซ่บพาซ่าไหมครับ
โปรโมชั่นตอนนี้ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมสนใจ ไปที่สวนได้นะคะ โทรมาที่เบอร์นี้เลยค่ะ
ค่ะเบอร์อะไรคะ
0837915621
นะครับ
นะคะแล้วก็จะแนะนำไปที่สวนที่สวนจะมีหลายไซส์หลายขนาดนะคะแต่นี่คือเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ไปดูที่สวนก็ได้
นะครับจริงๆนะอย่างที่บอกช่วงนี้ PM 2.5 ค่อนข้างแรงด้วยไม่รู้ว่านอกบ้านหรือในบ้านบางทีแบบเราสูดเข้าไปไม่รู้ตัวปลูกต้นไม้เนี่ยช่วยได้นะครับ
ก็ปลูกไม่ยากรดน้ำประมาณอาทิตย์ละครั้งเท่านั้นเองเมื่อกี้แอบถามคุณเล็กมาแล้วนะคะต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกับบุชแน่นอนค่ะคุณผู้ชมพักแป๊บเดียวค่ะ
แซ่บพลาซ่า
โอ้โห
พักยังพอแล้วนะ
เอาจริงป่ะเมื่อกี้เบรกไปนานนะคุณกระดิ่งยังไม่หยุดกระดิ่งเลยเหรอ
ไม่หยุด
เหนื่อยแล้วหอบเลยอ่ะทีนี้ใครที่คิดถึงบูช เชื่อว่าหลายๆคนคิดถึงบูชมากๆแล้ววันนี้เดี๋ยวบูชจะมาทำเมนูอะไรเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยจะเป็นเมนูพิซซ่าขนมปังกระเทียมนะคะซึ่งบอกเลยว่าจริงๆท่านผู้ชมคนไหนที่อยากเห็นบูชทำอาหารอะไรจริงๆคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะเดี๋ยวเราจะโทรไปบอกบูชทำอันนี้ให้หน่อยสิวันนี้อยากเห็นจังเลยอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราไปชมบูชกันเลยดีกว่านะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนไปดูเลยค่ะ
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลชาน
สวัสดีครับกลับมากับช่วง แซ่บ from Home นะครับผมบุชเลชานวันนี้นะครับเราจะมาทำพิซซ่าบนขนมปังแบบง่ายๆครับผมและเราจะใช้มะเขือเทศสดในการทำพิซซ่าครั้งนี้ แต่หลายคนอาจจะไม่ชอบทานมะเขือเทศกันใช่ไหมครับวันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆนะครับที่จะทำให้มะเขือเทศเนี่ยอร่อย รอชมครับ วันนี้นะครับผมจะทำ garlic confit ด้วย confit นะครับเป็นภาษาฝรั่งเศสครับคือการตุ๋นครับโดยใช้น้ำมันนะครับน้ำมันพืชหรือน้ำมันสัตว์ก็ได้ตอนจบนะครับ Final Product ของเราเนี่ยจะออกมานุ่มละลายลิ้นเลยครับและน้ำมันนะครับที่เราได้จากการทำกระเทียม confit เนี่ยเราสามารถเอาไปทำเมนูต่างๆได้ด้วยนะครับผมส่วนกระเทียมนะครับผมเลือกที่จะใช้กระเทียมจีน 30-40 กลีบ แล้วก็น้ำมันมะกอกครับเทลงไปให้ท่วมๆนะครับตั้งไฟอ่อนๆโรยเกลือผมใช้สมุนไพรโรสแมรี่ด้วยครับผม พริกไทยดำสักเล็กน้อยนะครับและตุ๋นไปเลยครับ 30-40 นาที ถ้าใครไม่ชอบมะเขือเทศนะครับผมมีวิธี 3 อย่างที่ทุกคนเนี่ยจะต้องทำนะครับ1นะครับซื้อมะเขือเทศแบบพันธุ์ออร์แกนิกนะครับก็คือปลูกด้วยปุ๋ยอินทรีย์ครับผมมันจะหอมฉ่ำหวานกับปกตินะครับ2นะครับลองโรยเกลือครับผมแล้วก็ทิ้งไว้สัก5นาทีครับมันก็จะหวานฉ่ำกรอบที่สำคัญเนี่ยมันจะดึงรสชาติที่แบบว่าอูมามิของมะเขือเทศได้มากกว่าเดิมครับผม และข้อที่3นะครับมะเขือเทศ ต้องเอาไปย่างครับไปนาบกระทะผมบอกเลยรสชาติจะอร่อยขึ้นเลยครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่าพิซซ่าที่ผมทำเนี่ยไม่ใช่พิซซ่าธรรมดานะครับเป็นพิซซ่าบรูสเกต้าครับผมเราอุตส่าห์ได้น้ำมันกระเทียมที่เอาไปตุ๋นตั้ง40นาทีตอนนี้ไม่กลัวอ้วนแล้วครับเอาลงไปจิ้มเน้นๆเลยครับและเอาไปย่างด้วยไฟอ่อนๆต่อครับ มีน้องๆนะครับพิมพ์มาหาผมเยอะนะครับว่า ขอเคล็ดลับในการเลือกกระทะหน่อยได้ไหมนะครับสิ่งสำคัญเวลาผมเลือกกระทะเนี่ยผมจะเลือกที่มันเหมาะกับเรามากที่สุดนะครับผมจะไปที่ store นะครับที่ห้างและผมก็จะมองครับว่าอะไรมันดึงดูดเราเข้าไปนะครับแล้วถ้าไหนมันเหมาะกับเราเนี่ยเราจะเดินเข้าไปหามันเองครับผมคือใช้กฎแรงดึงดูดในการเลือกกระทะนะครับแต่ที่ง่ายๆนะครับถ้าพูดในทางทฤษฎีเนี่ยก็คือ สิ่งที่เราใช้บ่อยๆครับสมมุติเป็นคนชอบทานสเต็กก็ต้องใช้กระทะเหล็กหล่อเป็นคนชอบทาน เมนูเกี่ยวกับของทอดล่ะเราก็ต้องมีกระทะที่เอาไว้ทรงที่มันทอดได้นะครับก้นลึกหน่อยครับก็คือจะต้องใช้ให้เหมาะกับงานนั้นๆนะครับ ผมขออนุญาตใช้มือเปล่ากับขนมปังเลยนะครับ ความจริงน่ะสามารถใช้ที่คีบนะครับแต่มือผมมือพ่อครัวครับทนความร้อนได้ดีนิดนึงฮะ ไฮไลท์สำคัญของผมนะครับก็คือได้ดูกระเทียมเนี่ยโดนปาดเหมือนเนยนี่แหละครับ สามารถเอาไปกินกับเส้นสปาเกตตี้หรือไปกินกับสเต็กก็อร่อยนะครับกระเทียมอันนี้ ความสุขง่ายๆหาได้ที่บ้านครับผม ลองไปทำกันดูนะครับ Enjoy ครับผม
เอาซิเอาซิโอ้โห
นั่นคือ อะไรคะคุณกลับมา
ไม่ห้ามหน่อยเหรอ
กลับมา
จะชนกล้องอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ห้ามอยากเห็นอะไรแบบนี้มานานแล้วค่ะ
เอาเหรอ
แหมดูบุชแล้วคึกคักมากเลยนะ
หมุนก่อน
คึกคักเลย
อุ๊ยมันไม่หยุดทำไงดีช่วยด้วย
โอ้ยหยุดได้หยุดฮะ
โอ้ระวังตู้นะคะ
เปิดเลยนะคะรู้สึกว่ารายชื่อเนี่ยจะเยอะขึ้นทุกวันทุกวัน
ค่ะ
ถูกต้องครับผม
นี่แล้วเรา
ต่อไปต้องมี
เพราะว่า
คนทั่วถึง
2 ตู้แล้วไหมเนี่ย
เอาเลยฮะจับมาเลยให้หนึ่งชื่อเลยครับมา
ค่ะ ตึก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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปิดให้
ตึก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 มาแล้วมาแล้วแตงแตงแตงคุณจารุนันท์ปลาทองปลาอุ้ย
ปลาทองนะฮะ
เสียง หายเมื่อกี้ปลาทองค่ะ
ที่สำคัญนะครับผมใครนะที่อยากร่วมสนุกนะครับผมสแกน QR code ส่งชื่อนามสกุลพร้อมเบอร์โทรศัพท์เข้ามานะฮะและชื่อคุณจะอยู่ในกล่องนี้
ใช่แล้วค่ะ
รับสายก็รับของรางวัลนี่ไปเลยครับหม้อหุงข้าวลดน้ำตาลและเครื่องปั่นน้ำผลไม้จากสมาร์ทโฮมพร้อมกับ
สมาร์ทโฮม
อ้าว
ฮัลโหล
พี่บอยกลับไปหนึ่งคนอุ้ย
สวัสดีค่ะคุณจารุนันท์โทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะกำลังดูอยู่พอดีเลยค่ะ
โอ้ ยดูอยู่ก็รู้สิคะว่าเป็นผู้โชคดีวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ตกใจเลยค่ะว่าเอ้ยมันชื่อเราพอดี
โอ้ย
ขอโทษนะคะที่ตกใจอ่ะคือตกใจป๊อปปี้เต้นเมื่อกี้หรือเปล่าคะหรือว่าตกใจอะไรคะ
อย่าแซว อย่าแซว
หัวเราะ
เอาไม่ใช่
สิคุณแพม
ใหญ่
ป๊อปปี้เต้นน่ารักค่ะ
น่ารักน่ารักคุณ
น่า
แต่เขา
จารุวรรณ
รัก
ครับ
อยู่จังหวัดอะไรคะเนี่ย
กาญจนบุรีค่ะ
โอ้กาญเนาะ
กาญจนบุรีนะฮะ
ดีใจด้วยนะคะวันนี้เป็นผู้โชคดีค่ะ
ค่ะ
เย้
รับไปเลยค่ะ
รับของรางวัลเราไปเลยครับนี่เป็นเซตไปเลยนะฮะ
ใช่เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่สำคัญครับวันนี้ตอน 4 โมงเย็นนะครับใน Facebook ก็มีไลฟ์แจกของอีกนะจะมีน้องๆสองสาวเนี่ยมามอบความสุขให้กับคุณผู้ชมเหมือนกันเลย
ค่ะ แน่นอนเลยค่ะแต่วันนี้หมดเวลาแล้ว
นะครับ วันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับผมขอบคุณเสื้อผ้านะครับจากพาวครับ
ใช่ค่ะ ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
แซ่บพาซ่า สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวั
สวัสดีค่ะ
นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แซ่บ พลาซ่า